Good morning ครับ วันนี้ผมตื่นเช้ามาอยู่บนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ไม่ไม่คุ้นเคยตามปกตินะฮะ ก็คือจังหวัดเออไม่ใช่จังหวัดสิ ที่นี่คือสังขละบุรีนะฮะ แต่ตอนนี้ผมเตรียมตัวพร้อมแล้ว จะออกไปทานมื้อเช้านะฮะนี่คือบรรยากาศรอบๆนะฮะเอ่อที่นี่สังขละบุรีนะฮะก็ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ เป็นบรรยากาศแบบ country country นะฮะ เดี๋ยวเช้านี้น้องที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่ที่ผมมาเขาเนี่ยเขาจะชวนไปทานโจ๊กนะฮะของร้านนี้ต้องไปโดนต้องไปลองดูอ่ะน่าสนใจดี เดี๋ยวจะมีจะมีคอนเทนต์คำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าโจ๊กให้ให้มารู้จักกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวถึงเวลาก่อนแล้วผมจะจะบอกว่าว่ายังไงนะนี่มานี่มามาแนะนำมามาทักทายกันก่อนนะครับนิดนิดหนึ่งบอกว่าคือแถวๆนี้เนี่ยสังขละบุรีเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นชาวมอญนะครับ แล้วก็มีพม่าด้วย แล้วก็มีกะเหรี่ยงบางส่วน อ่า พวกชาติพันธุ์พวกนี้นะฮะ จริงๆก็เป็นคำศัพท์ที่น่ารู้นะ จริงๆคำว่าคนมอญเนี่ยง่ายมาก เพราะมันเรียกตรงตัวคือมอญนะ M O N เลยนะ มอญ people นี่แหละนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นคนคนพม่าก็เรียก Burmese พม่านี่คือ Burmese นะฮะถ้าเป็นประเทศคือเมียนมานะชาวพม่าคือ Burmese อ่า ส่วนกะเหรี่ยงก็คือ Karen จริงๆคำว่า Karen เนี่ย เสียงคล้ายๆชื่อผู้หญิงที่ชื่อว่า Karen เนี่ยนะคล้ายๆกันคำว่ากะเหรี่ยงนะครับ อ่า ก็ดีนะคำน่ารู้นะ รู้จักไว้ มอญ Burmese แล้วก็ Karen นะ อ่า นี่คือ uh, majority of people here are Mon, Burmese and Karen นะส่วนผมเป็นคนไทยที่อาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยที่หลงมาอยู่แถวนี้ ก็ไม่เป็นไรฮะ ยังไงก็เป็นพี่น้องกันนะ We are all siblings นะ Even though I'm just a minority, uh, a Thai man here นะฮะบรรยากาศแถวนี้น่าอยู่มากนะฮะ อากาศดีนะฮะ It's livable here นะ livable น่าอยู่ น่าอาศัย อ่า ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมไปทานโจ๊กแล้วผมจะลงเป็นคอนเทนต์ให้แล้วกันนะครับ มาทักทายกันก่อน โอเค just saying hello, say hi อะไรก็ว่าไป See you soon. ตอนแรกผมนึกว่าเป็นร้านเล็กๆเนาะแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยปรากฏว่าคนเยอะมากเลยฮะ Many people now, a lot of customers. ก็แสดงว่าอร่อยนะ It must be delicious. ก็ดีครับ โอเค เดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไง ไปดูอาหารกัน Let's see how the food tastes. นี่คือที่นั่งนะฮะ นี่ฮะ เป็นยังไงฮะวินเทจไหมสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็นั่งตรงนี้แหละนะ I'll be sitting here, taking my seat here. นะดูนะ มีอะไรบ้าง อันนี้นี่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  scallion นะ ต้นหอมนะ scallion ขิงซอยนะฮะ slice ginger
นี่นี่ ชอบปิงชอบปิง
slice ginger topping นี่คือ topping นะฮะเป็นเป็นหมี่กรอบนะ crispy this is crispy noodle นะฮะ Okay.
อะไรนะ refill ป่ะ refill ป่ะ
Yeah, we can refill. We can uh, fill more when we want to eat more. Okay. โอเคเดี๋ยวพูดถึงว่าต้นหอมนี่บางคนเขาก็เรียกว่า green onion นะ green onion scallion นะก็ประมาณนี้นะ
แล้ว
คำเป็นทางการ
ศัพท์แสลงอ่ะ ที่เขาใช้กันแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบเรียกมาโดยตรงอ่ะ
น้องก็ถามนะฮะ จริง ๆ แล้วถ้าเป็นคำพวกนี้เนี่ยมันไม่ไม่มีศัพท์แสลงนะ มันจะไม่ค่อยมีเรียกเท่าไหร่เขาจะเขาจะเรียกตามที่เขาเข้าใจกันตามปกตินะฮะ อันนี้นี่มาแล้วฮะ โอเค here we here we go here comes my congee โอเคคำว่าโจ๊กนะฮะ ก็คือ congee หรือ rice porridge นะ rice porridge นะเดี๋ยวไปสะกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ rice porridge หรือ congee นี่นี่นี่ไฮไลท์อยู่นี่ฮะ You see this the soft boiled egg นะไข่ยางมะตูมเขาเรียก soft boiled egg นะฮะ soft boiled egg มันจะเป็นอะไรที่สุกน้อยกว่า medium boil นิดหนึ่งถ้า medium boil มันก็คือปานกลางถูกไหมอืมแต่นี่มันเป็นมันเป็น soft boil มันก็คือมีความก็แปลแบบนุ่มนวลอ่ะสุกน้อยกว่าว่างั้นอ่าพวกนี้นะฮะนี่นี่นี่ seasoning นะฮะเครื่องปรุงทั้งหลายนะฮะนี่เราก็ใส่ไปนะนี่นี่นี่สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นอะไรที่โบราณนะฮะบางคนอาจจะเรียกไม่ถูก อันนี้เรียกว่า kettle นะ kettle หรือ kettle นะกาน้ำแบบโบราณ kettle อ่าไอ้ถ้วยอย่างนี้นะ Chinese มันเป็นสไตล์เห็นไหม
ใช่ใช่
เอ่อ Chinese เอ่อมันจะเป็นเป็นถ้วยนะมันจะเป็นคล้ายๆ glass อะเนาะ Chinese glass หรือว่า cup ก็ได้นะอืมนิดนึงแต่ cup ส่วนใหญ่มันจะเป็นมีหูจับอะนะเออโอเคก็มองดูบรรยากาศรอบๆนะฮะอ่านะสาวๆมาทานกันจะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะฮะโอเคอันนี้น้องน้องน้องชายผมนะเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นจะเป็นเอ่อเป็นไกด์แล้วก็จะช่วยผมถ่ายทำด้วยนะประมาณนั้นแต่น้องปีน้องปีเดี๋ยวยังไงวันหนึ่งผมจะให้น้องปีผมนี้ดังในในในยูทูบผม โอเค ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะเนี่ยจะ see the atmosphere นะ around ourselves นะฮะร้านร้านขายดีมากนะขายดีมากอ่ะโอเคงั้นผมทานก่อนแล้วกันเอาละได้คอนเทนต์ละ uh, now I'm gonna uh, I'm about to get down to eat. ทุกคนครับ ผมไม่สามารถพลาดคอนเทนต์นี้ได้เลยครับผมลืมสังเกตไปว่าตรงป้ายเนี่ยมันมีภาษามอญอยู่นะฮะเนี่ยนะฮะอย่างคำว่าโต๊ะเนี่ยเรียกว่าเคิลนะฮะส่วนโจ๊กที่เรากินเนี่ย
อันนี้เป็นเลขเลข
มันอันนี้ เอาเลขเอาโทษทียี่สิบสามเขาอ่านว่าอะไรนะบาเจาะบาจะปล่อย
บาจุ บาจุป่อย
บาจะปล่อยนะเออดีเว้ยเฮ้ย
เนี่ย
โอเคครับ
ป่อยเจ้า
อ่าเนี่ยอย่างเป็นโต๊ะโต๊ะสามสิบอย่างเงี้ยมันก็คือป้อยเจาะใช่ไหม
ป่อยเจ้า
ป้อยเจาะอ่ะ
สามสิบ
พอดีน้องที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนมอญอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะให้น้องเขาช่วยเป็นเป็นไกด์ให้นิดหนึ่งนะนี่นี่ผมไปดู คือที่ร้านเนี่ยมันจะมีป้ายนะ many signs written in Mon language นะฮะนี่เขียนเป็นภาษามอญนะฮะนี่อย่างนี้นะฮะกวานเวียงกะฮตอนชุ เต็งตะลึงละอาวนะคำนี้แปลว่าอะไรนะ
หมู่บ้านวังกา
หมู่บ้านวังกะนะฮะ
บ้านวังกา
หมู่บ้านก็
คำที่สอง
เอ่อวังกะ community หรือว่า village นะโอเค
คำที่สองคือ ชื่อแปลว่าสะพานไม้
อ่าตอนชุบสะพานไม้นะ bridge เอ่อ wooden bridge นะ แล้วก็เต็งตะลึงละอาวนี่เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรยินดีต้อนรับใช่ไหม
ยินดีต้อนรับ
อ่า welcome welcome นะ อ่าตามนี้เลยนะฮะเต็งตะลึงละอาว welcome โอเคภาษามอญนะ
อันนี้ก็ปัจจุเจ้าอาวาสปัจจุบันของหมู่บ้าน
อันนี้นะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันอ่าปัจจุบันของหมู่บ้านนะครับนะเป็นภาพที่ติดไว้ที่ร้านเนี่ยฮะเดี๋ยวผมเห็นเห็นคำศัพท์อะไรบางคำเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวก่อนจะไปนะ
ใช่
นี่นี่คำนี้เอาไว้บอกสาวได้นะฮะ เปาหันหน้านะคิดถึงนะฮะภาษามอญนะเปาหันหน้านะอืม นี่อะไร ภาษามอญวันละคำหลายคำเลยเนี่ยสวัสดีเขาพูดว่าไง
เงยนะ
มังเงยละเอานะมังเงยละเอานะอ่าก็คือฮัลโหลเรานี่แหละนะ good morning อะไรเงี้ยนะฮะ อ่าอันนี้อัวชานปีอ่ะ
วัวชั่นเป็ด
โอ้อันนี้ไฮไลท์เลยนะเนี่ยฉันรักคุณเนี่ยอัวชานปีฉันรักคุณภาษามอญนะฮะ I love you นะ
อ่า อย่าอย่าเน้นคำหลังครับ
เอ่อ
มันจะเป็นความหมายเปลี่ยน
ความหมายเปลี่ยนเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
ว่าชั่นไป
อัวชันไป
อ่า
อ๋อโอเคแค่ไปก็พอใช่ไหมโอเค เนี่ยคนมอญของจริงเข้ามา อีกอันหนึ่งตังกุลละอาวขอบคุณนะฮะอันนี้ก็สำคัญนะคำนี้ตังกุลละอาว thank you นั่นเองนะ thank you นะโอเค แล้วคำว่าโจ๊กเรียกว่าอะไร
จบแล้วก็เปิงดาด
ปึงดาบเหรอ โอ้โหพูดยากเหมือนกันนะ
เปิงแปลว่าข้าว
อ๋อเปิ้งข้าวเปิ้งดาบ
มันมันมันผสมน้ำก็คือน้ำ
เอาละฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรากฏว่าผมซัดไปสองชามนะไม่ผิดหวังจริงนะฮะ It did not disappoint me นะ It was not it it, it did not let me down นะว่ามันอร่อยจริงๆฮะ It was ah delicious delicious indeed นะแน่นอน เอาละ I had two bowls of congee and now I I'm just stuffed นี่อิ่มมากเลย stuffed มากเลยฮะ เอาละเดี๋ยวออกเดินทางต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะไปไหนกันต่อ โอเค